นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก 500 ชาติ โรมชาดก ในพุทธกาลสมัยนั้นมีเรื่องราวหลากหลายเกิดขึ้นและมีผลกรรมต่อผู้เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาต่างกรรมต่างวาระกัน การแตกแยกของหมู่สงฆ์อันเป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่เกิดขึ้นในแคว้นมคธซึ่งนับเป็นกรรมเป็นวิบากกรรมของพระเทวทัตที่ตามจองเวรต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความร้าวฉานในหมู่สงฆ์ครั้งนั้นได้จบลงโดยง่ายด้วยพระพุทธบารมี และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของพุทธวินัยข้อสามัคคีอีกหลายข้อธรรมแล้วเหตุอันเกิดจากกิเลสของพระเทวทัตครั้งนี้ก็กลายเป็นบทสนทนาของสงฆสาวกอยู่เป็นนิจ
เป็นเรื่องที่น่าอายจริงๆ พระเทวทัตเป็นผู้ที่ออกบวชเป็นเพศบรรพชิตแล้วแท้ๆ แต่กลับมีกิเลส มีแต่ความมุ่งร้ายอาฆาต
เสียดายแท้ ๆ ที่พระธรรมไม่สามารถกลับกล่อมจิตใจเขาได้
เรื่องราวนั้นเกิดแต่จิตมักใหญ่ใฝ่สูงของมนุษย์สองคน หนึ่งคือพระเทวทัตผู้ริษยาพระพุทธเจ้า สองคือพระเจ้าอาชาตศัตรูราชบุตรผู้โค่นบัลลังก์ทำปิตุฆาตพระบิดาพิมพิสาร
ถ้าท่านอยากเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ท่านก็ต้องล้มพระเจ้าพิมพิสารให้ได้เสียก่อน
กระผมจะทำอย่างที่ท่านแนะนำ เมื่อกระผมได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ก็จะช่วยให้ท่านได้สิ่งที่ต้องการบ้างเช่นกัน
การล่วงกรรมมหานรกที่ชาวพุทธรู้โดยทั่วกัน นั่นคือครั้งที่พระเทวทัตเถระสั่งนายคชบาลปล่อยช้างนาราคีรี ซึ่งกำลังตกมันดุร้ายหมายกระทำพุทธประหาร ในขณะที่พระพุทธองค์เสด็จทรงบาทนำหน้าหมู่สงฆ์
รอก่อนเจ้าช้างเอ๋ย เดี๋ยวเจ้าจะได้อาละวาดสมใจแน่ รอให้เสด็จเข้ามาใกล้อีกนิดเถอะ <laughs>
แผนร้ายครั้งนั้นไม่สามารถทำอะไรพระศาสดาได้ แม้พระพุทธอนุชาอานนท์ยอมสละชีวิตออกขวางไว้ แต่ด้วยกระแสบารมีของพระทศพลเตเจ้าได้หยุดการเคลื่อนไหวของช้างนั้นไว้ก่อนแล้ว
เฮ้ยเบรกเบรกเกือบไม่ทันน่ะใครนะช่างใจร้ายจริงหวังใช้เราเป็นเครื่องมือเวรกรรมแท้ๆเลย
บาปอันอเนกอนันต์ประการใหญ่ที่พระเทวทัตได้กระทำก็คือการกลิ้งหินให้ตกใส่พระพุทธเจ้า แม้การประสงค์ร้ายครั้งนั้นจะมิสามารถปลงพระชนองค์พระศาสดาอย่างที่พระเทวทัตได้ตั้งใจก็ตาม แต่ก็ทำให้พระบาทของพระองค์ทรงห่อเลือดด้วยสะเก็ดคมหินที่ตกลงมาแตกกระจาย
ฮึบฮึบ โอ้ย หนักจริงๆกลิ้งไปเลยเจ้าหินเอาให้โดนเลยนะ
ผลของมหาบาปครั้งนั้นทำให้เถระผู้เกิดมาจองเวรต่อพระพุทธเจ้าได้ถูกธรณีสูบตกลงไปใต้โลกันนรก ซึ่งบัดนี้อาจจะยังต้องชดใช้กรรมอยู่ในสารรูปชีวิตใดชีวิตหนึ่งอยู่สถานที่ไหนอีกก็เป็นได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ โอ้ยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยดึงเราขึ้นไปทีช่วยด้วยโอ้
จนเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจากกรุงราชคฤห์มาประทับยังพระเชตวันมหาวิหารแคว้นโกศล เมื่อทรงปรารภความพยายามปลงพระชนของพระเทวทัตขึ้นในวันหนึ่ง เหล่าภิกษุทั้งหลายต่างใคร่รู้นัยยะในพระคาถานั้น จึงพากันอาราธนาให้ทรงเล่าอดีตชาติครั้งที่เสวยพระชาติเป็นนกพิราบ ซึ่งครั้งนั้นพระองค์ทรงตรัสเล่าโรมกะชาดกขึ้นดังนี้ ลึกเข้าไปในชายเขตป่าหิมพานต์นอกเขตปัจจันตคามแห่งหนึ่ง ที่นั่นเป็นที่สัปปายะสงบเย็น ควรแก่การบำเพ็ญศีลภาวนาอย่างยิ่ง ณ ที่แห่งนี้ยังมีนกพิราบใหญ่ตัวหนึ่ง นำบริวารเที่ยวหากินอยู่รอบบรรพต พญานกพิราบมักแวะเวียนมายังที่แห่งหนึ่ง ริมบรรพตนี้เป็นประจำ
มาแล้วที่เก่าเวลาเดิมชอบมาที่นี่จริงๆเลยมาแล้วจิตใจสงบสบายใจ
การที่นกพิราบนี้มาที่นี่เป็นประจำเหตุเพราะมีดาบสมีศีลงดงามท่านหนึ่งปลูกอาสมบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่น
มาแล้วหรือเจ้าพิราบน้อย มามา วันนี้เราจะเทศนาธรรมให้เจ้าฟังอย่างเคย การฟังธรรมจะทำให้จิตใจของเจ้าสงบเยือกเย็น เมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมสู่พรหมโลก
เชิญท่านดาบสเทศนาธรรมเถิดข้าน่ะรอฟังอยู่
ฤดูกาลผ่านเวียนไปแต่ละปีพญานกพิราบก็ไม่ได้เบื่อหน่ายที่จะมาคอยฟังสิ่งอันเป็นมงคลและสดับรสพระคาถาจากคัมภีร์ที่พระดาบสชรามักแสดงให้ฟัง
โอ้ วันนี้แสดงธรรมเรื่องบาปบุญคุณโทษหรือเนี่ยน่าฟังน่าฟัง
จนเมื่อพ้นวสันตฤดูในปีหนึ่งมีชฎิลอันเป็นนักบวชพเนจรมาจากที่ใดสักแห่งเข้ามาอาศัยอยู่ใกล้อาสมพระดาบส
ที่นี่น่าอยู่จริงๆร่มเย็นดาบสแก่นั่นคงไม่หวงที่เท่าไรนักหรอกเอาละเราจะตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่แหละ
รู้สึกถึงแรงอกุศลยังไงไม่รู้สิ ที่นี่คงไม่สงบเหมือนเคยอีกแล้ว
มินานวันดาบสชราก็ออกจากอาสมทำธุดงควัตรจากไปหาความสงบในป่าอื่น
<laughs> ในที่สุดอาสมนี้ก็เป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว อย่ากลับมาขอเอาคืนก็แล้วกัน ไปแล้วไปเลยนะ <laughs>
เราไปดีกว่า ที่แห่งนี้ไม่เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมอีกแล้ว
ชฎิลผู้มาใหม่เมื่อได้ครอบครองอาสมเพราะดาบสทิ้งไว้ให้ก็ทำความสะอาดกวาดถูและตกแต่งใหม่
เอาละต้องตกแต่งใหม่ซะหน่อยเอาให้มันดูดีมีสง่าราศีเหมาะกับคนอย่างเราเจ้าดาบสแก่นั่นไม่มีหัวศิลปะเอาซะเลยราบเรียบน่าเบื่อทนอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้
นับแต่วันนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในอาสมก็คือการไม่มีเสียงแห่งความเมตตาและการสาธยายมนต์ไม่มีการพร่ำสอนธรรมะเหมือนท่านดาบสเคยกระทำ
มาแล้วจ้าพี่ราบน้อยเจ้าเก่ามาอีกแล้ววันนี้แปลกๆทำไมไม่มีเสียงธรรมอย่างเคยท่านดาบสไปไหนนะ
เฮ้ย หิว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  ไม่มีสมาธิเลยเราหาอะไรกินสักหน่อยแล้วก็งีบดีกว่าสบายกว่ากันเยอะ
อาสมที่เคยสงบร่มเย็นก็กลับกลายเป็นสถานที่วุ่นวาย เนื่องด้วยมีชาวชนบทแวะเวียนมากระทำคารวะผู้มาอยู่ใหม่ ด้วยเข้าใจว่าเป็นผู้ที่น่าเคารพนับถือ วันหนึ่งชฎิลผู้มาอยู่ใหม่ได้ลิ้มรสเนื้อสัตว์ปีกที่ชาวบ้านนำมาถวายก็ติดใจ
อืม หวาน กรอบ อร่อย เค็มเค็มมันมัน เอ๊ะ นี่มันเนื้ออะไรกัน
อร่อยใช่ไหมล่ะท่าน นี่คือเนื้อนกพิราบขอรับ ถ้าท่านชอบ ผมจะหามาให้ท่านทานอีก รอบอาสมเนี่ยก็เห็นมีอยู่หลายตัวนะ หาไม่ยากหรอกครับ เยอะแยะ
นับแต่วันที่ได้กินเนื้อนกพิราบ ชฎิลก็เกิดกิเลสอยากกินซ้ำอยู่ร่ำไป
เฮ้ย เจ้านกพวกนี้ มาเลยมาเลย บินกันมาเยอะๆ เนื้อพวกเจ้านี่มันอร่อยดีนัก รอให้ข้าคิดหาวิธีจับพวกเจ้าให้ได้ก่อนเถอะ โอ้ย นึกแล้วเปรี้ยวปาก
เมื่อไหร่จะแสดงธรรมอีกสักทีล่ะท่าน แวะมาฟังหลายทีแล้วนะ แน่ ว่าแล้วยังมองมาแปลกๆอีก เฮ้ย เสียวสันหลังพิกล
ชฎิลใจคดวางอุบายเอาเมล็ดถั่วคลุกเคล้าเนยไปวางล่อนกไว้ใกล้ๆกับอาสนะที่ตนนั่งภาวนา
<laughs> เจ้าพิราบเอ๋ย มากินแล้ว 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 ถั่วหอมหอมอร่อยอร่อย มามะ ข้าหิวแล้ว มากินเร็วๆ ข้าจะได้กินเจ้าบ้าง
ชฎิลใจร้ายวางกับดักล่อนกไว้เสร็จแล้ว ก็แสร้งนั่งนิ่งถือไม้ท่อนใหญ่รอจังหวะอยู่ เมื่อชฎิลคิดชั่วกลิ่นหอมของนักบวชก็สลายไป พญานกพิราบสัมผัสได้ซึ่งสัญญาณความชั่วร้ายนั้น
โอ้ อันตรายจะเกิดขึ้นแก่เราและบริวารแน่แล้ว เราสัมผัสได้แห่งจิตที่เป็นกุศลนั้น
พญานกพิราบเมื่อรู้ว่าเหตุร้ายจะเกิดแก่พวกพ้องของตน จึงไม่รอช้ารีบเรียกบริวารให้มาประชุม แจ้งถึงรหัสอันตรายนั้น
พวกท่านจงฟังเราเถิด อาสมนั้นไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกแล้ว พวกเราหนีไปเถอะ ไปอยู่ในที่ที่สงบณที่อื่น ที่แห่งเนี้ยจะมีอันตรายขึ้นกับชีวิตของพวกเรา
เมื่อฝูงนกจากไปจนหมด ชฎิลผู้ติดใจรสชาตินกพิราบก็ไม่อาจแสร้งอยู่นิ่งเฉยได้
ไอ้ นกพวกนี้หายหัวไปไหนกันหมดโอ้ยหิวเว้ย หิวหิวสุดๆอยากกินเนื้อนกพิราบเจ้านกพิราบเอ๋ยมาเร็วๆเถิดมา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 กินถั่วเร็วๆไม่ใช่ถั่วธรรมดานะนี่เป็นถั่วอบเนยซะด้วยมาเร็วมาเร็วมากินกันเถิด
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าคนชั่วหยุดเรียกบริวารของเรามาเป็นเหยื่อของเจ้าเสียทีพวกเราอะรู้ว่าเจ้าเป็นผู้ทุศีลขาดธรรมะจึงพากันหนีไปหมดแล้วแผนร้ายของเจ้าอะไม่ได้ผลหรอก
แหมเจ้านกพิราบน้อยใครกันผู้ทุศีลเจ้าเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วเรานะ่ะมีน้ำจิตน้ำใจกับพวกเจ้าโดยแท้จริงดูนี่สิเมล็ดถั่วหวานกรอบเราตั้งใจเอามาให้พวกเจ้ากินกันนะ ไม่เชื่อก็บินเข้ามาใกล้ๆสิลองชิมถั่วนี่ดูสักครั้งแล้วเจ้าก็จะติดใจ มามะ
ชิหยุดพูดเสียเถอะข้าเหม็นน้ำลายเจ้านกทุกตัวและสัตว์น้อยใหญ่ในหิมวันจะรู้ว่าเจ้าเป็นผู้หยาบช้าจะไม่มีใครนับถือเจ้าอีก
เฮ้ยปากดีนักเหรอขอข้ากินเนื้อเจ้าให้อิ่มก่อนเถอะแหม มาว่าเราชอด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 ตายซะเถอะ
ชฎิลเหวี่ยงท่อนไม้หมายร่างพญานกพิราบแต่พลาดโดนจานถั่วแตกกระจาย
จะฆ่าเราเหรอ <laughs> ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ
พญานกถอยออกห่างจนปลอดภัย
เราจะเปิดโปงความชั่วของเจ้าให้คนอื่นๆรู้เราจะไปพลธนาบอกทั้งสัตว์และมนุษย์ว่าเจ้าน่ะขาดศีลสิ้นธรรมจงออกไปเสียจากนิคมชนบทแห่งนี้เสียก่อนที่จะมีภัยเกิดขึ้นกับเจ้าไปซะ
เฮ้ย เจ้านกตัวนี้ร้ายกาจจริงๆ
การมาของคนไร้ศีลธรรมหลงไหลแต่กิเลสย่อมทำความเดือดร้อนมาสู่ทุกสถานที่ การจากไปของคนประเภทนี้ก็ไม่เคยมีใครอาลัยห่วงหาเช่นกัน
ไปก็ได้ชะ ที่อื่นคงมีเนื้อนกพิราบให้เราได้กินบ้าง
ในพุทธกาลสมัย พระดาบสผู้มีศีลกำเนิดเป็นพระสารีบุตร ชฎิลผู้คดโกงกำเนิดเป็นพระเทวทัต เหล่านกพิราบป่ากำเนิดเป็นพุทธบริษัททั้งหลาย พญานกพิราบเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า